ยิ้มไว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง เป็น พระในยุคปลายนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีเนื้อมวลสารเนื้อข้าวสุกนะ เนื้อข้าวสุกกับเนื้อกล้วยนะครับ เราจึงเห็นเป็นคราบดำๆคราบเชื้อรานะครับ ที่เกิดจาก ข้าวสุกกับเนื้อกล้วยนะ ผสมเข้าด้วยกันนี่ยางกล้วยเขาก็มียางนะกล้วยหอม กล้วยป่ากล้วยบ้านกล้วยทุกชนิดเนี่ย จะดิบจะสุกเขาก็มียางกล้วยนะเพื่อนๆสมัยก่อนเนี่ย ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่า ถ้าเราเป็นโรคกระเพาะนะให้กินกล้วยนะ ยางกล้วยก็จะไปเคลือบแผลในกระเพาะ ว่าอย่างนั้นนะครับ หรือเวลาเราไอเนี่ยกินกล้วยดิบกับเกลือจิ้มเกลือก็จะหายไอเพราะก็มียางกล้วยไปเคลือบนะ บางส่วนที่ทำให้เราระคายเคืองได้ ด้านในนะครับ อย่างนี้มันเป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะเพื่อนๆกล้วยเนี่ย ยังเป็นกล้วยสุกด้วยนะ มาเจอกับ ส่วนที่เป็นของ ข้าวสุกนะ ข้าวสุกเนี่ยนานๆเขาก็จะ เราเอาข้าวไปตากแห้งนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเป็นเด็กวัดนี่รู้ดีนะ ข้าวเราตากแห้งเนี่ยถูกอากาศชื้นเขาก็จะ ขึ้นเชื้อรานะแต่แรกๆก็จะแดงแดงแล้วก็จะชมพูอ่อนๆหลังจากนั้นนานเขาก็จะดำนะเชื้อรานั้น นะครับ หรือเราสังเกตดูข้าวโพดนะเราต้มข้าวโพดนะเรากินข้าวโพดเสร็จแล้วก็เอาแกนโยนทิ้งแกนข้าวโพดทิ้งไป ไม่นานนะข้าวโพดที่เราต้มสุกเรากินเนื้อไปหมดแล้วนะกินเม็ดข้าวโพดไปหมดแล้วนะเขาก็จะ ขึ้นเชื้อรานะแกนข้าวโพด ขึ้นเชื้อราที่เรากัดกินไปขึ้นเชื้อราแดงๆชมพูนานๆเขาก็จะดำถูกต้องไหมครับ เราสังเกตดูนั่นแหละครับเกิดจากเชื้อรา เช่นเดียวกันกับพวกมวลสารที่เป็นข้าวสุก หรือว่ากล้วย นะ เมื่อผสมกับน้ำมันตังอิ้วกับผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเนี่ย นะ เจอความอับเจอความชื้นนานๆเข้าเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ดำขึ้นเองโดยธรรมชาติ อย่างนี้นะเพื่อนๆ มันไม่ได้ไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักมานะ เราจะเอาเราต้มเลยจะว่าแต่แช่น้ำอุ่นเลยนะไม่มีหลุดนะต้มเลยเราจึงเห็นครูบาอาจารย์หลายท่านนี่ต้มพระสมเด็จเลย หรือเราเอาโอ้โหเอาน้ำส้มสายชู มาแช่เลยก็ไม่หลุดนะเพราะว่าเขาซึมออกมาจากด้านในติดออกมาจากด้านใน เนี่ยองค์นี้เป็นพุทธศิลป์สมัยอู่ทองนะ เราจะเห็นเกศเนี่ยจุดที่ซุ้มระฆังเอียงเล็กน้อยไปทางด้านซ้ายเราฝ่าองค์พระนะครับ หูทั้งสองข้างนี่จดที่ไหล่นี่ไหล่เรียกว่าไหล่ตกทั้งสองข้างเลยนะเพื่อนๆนี่ นะเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นเส้นผ้าทิพย์นะ หรือเส้นนิสีธนะที่เราเรียกนะครับบางๆเลือนลางเนี่ย คลาสสิกมากนะองค์เนี้ยเพื่อนๆนะครับ ความงามความคลาสสิกของท่านนะ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูซุ้มระฆังด้านในเห็นไหมครับ เนื้อเขานี่จะไม่ตึงนะ เนี่ยก็จะลักษณะม้วน ยุบ ย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะเพื่อนๆ หดเข้าไปด้านในเลยนะนี่ เราจะเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อนๆดู เห็นไหมครับความงาม คลาสสิกเห็นไหมครับหลุม เนี่ยรอยปีแยกเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ นี่แหละคือความเป็นธรรมชาตินะเนี่ยเห็นไหมครับปริออกเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะเกศนี่พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปเห็นไหมครับ เราไม่สังเกตเราไม่รู้หรอกครับ เนี่ยเนื้อด้านในก็ม้วนหดเข้าไปด้านในเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย พระแท้นะครับ ดูด้านหลังเลยครับโอ้โหด้านหลังนี่ฉ่ำเลยนะเพื่อนๆดูด้านหลังนะ เนี่ยรอยปูไตรอยหนอนด้นนะ เรียกว่าหักปากกาเซียนนะ เนี่ยหักปากกาเซียนเลยเนี่ย เซียนเห็นนี่น้ำลายหยดเลยนะเพื่อนๆนี่ แต่ก็ยังว่านะครับพระที่เขาซื้อไปแล้วเขาขายไม่ได้เขาก็ไม่เอาแล้วครับเขาก็ไม่ซื้อ ดังนั้นเราอย่าไปจิตตกกับพวกนี้นะ เนี่ยเราเห็นก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยก้อนผงพุทธคุณ เนี่ย ลักษณะเหมือนกับเป็นใยกล้วยนะเพื่อนๆเรากินยิ่งเป็นกล้วยป่ากล้วยหอมเวลาเรากัดกล้วยสุกเราจะเห็นเป็นใยกล้วยดำๆนะเพื่อนๆ สังเกตไหมครับยิ่งเป็นกล้วยป่าด้วยเนี่ยโอ้โหใยเยอะกากเยอะเม็ดเยอะนะ แต่ถ้ากล้วยบางพันธุ์นี่เรากัดเข้าไปเนี่ยก็จะมีเยื่อดำๆนะใยกล้วยนะเนี่ย ลักษณะอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเป็นเม็ดนะนี่เหมือนกับเป็นเม็ด เป็นใยไม้นะเป็นท่อนไม้เศษไม้นะเพื่อนๆนี่ลักษณะอย่างนี้นะ เม็ดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ชัดๆกันนะครับทีนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชเนี่ย ผงปัตมังเนี่ย เพื่อนๆ ดูแต่ละจุดดูแต่ละเม็ดนี่เขา ไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นคราบสี สีน้ำตาลไหมนะ คราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ยิ่งเรามาเห็น ขาวๆนี่คราบแคลไซต์คราบอนาโคไนท์นี่ผุดขึ้นในองค์พระทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยสีขาวเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะเพื่อนๆนี่ ชัดเจนนะครับ เรามาดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ งดงามไหมครับด้านหลังนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆหาดูหาชมยากนะเพื่อนๆลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยคือความงาม ขององค์พระนะครับ เรียกว่าบ่อน้ำตายไหมครับนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อนี่ฉ่ำนะ ฉ่ำนวลเลยนะครับเนื้อพระนี่ เรามาดูด้านหน้ากัน เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ก้อนผงพุทธคุณเนี่ยด้านในขาวๆเล็กๆเหมือนด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ ดูติ่งหูเขานะครับคือเขาไม่เรียบตึงอะนะ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ เนี่ย ดูติ่งหูนะครับเป็นคลื่นเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นคลื่นเลยนะครับนี่ขยุกขยิกเห็นไหมออกมานี่ไหมครับ เนี่ยเป็นคลื่นเลยนะครับ เนี่ยขยุกขยิกขยแยกขยนออกมาให้เห็นเลยนะ ขาวขาวนี่เรียกว่าแคลไซต์นะเพื่อนๆแคลไซต์อนาคอนไนที่ติดอยู่ในเนื้อพระนะครับ เขาก็จะเกิดในหลุมนะเพราะว่าในหลุมเนี่ยเขาจะขัง เหมือนเป็นแอ่งนะ มันเป็นแอ่งน้ำนะที่ต่ำน้ำก็จะไปขังเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย เนื้อผิวพระเนี่ยต่ำ คราบน้ำมันตังอิ้วก็จะมารวมอยู่ในที่เดียวกันก็จะขัง น้ำมันตังอิ้วก็จะไหลมาซึมนานก็จะเกิดสนิมน้ำสนิมเหล็กขึ้นนะครับ เราจินตนาการอย่างนั้นได้เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ <coughs> เวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราต้องศึกษาด้วยตานะเพื่อนๆเราอย่าไปศึกษาพระด้วยหู ถ้าเราศึกษาพระด้วยหูนี่จบเลยนะครับ แล้วถ้าหากว่าพี่สมาชิกท่านหนึ่งถามมาที่เป็นคงจะเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่า ท่านลงท้ายด้วยคำว่าค่ะนะ ท่านคงมีพระสมเด็จที่ตกทอดมานะผิวพรรณพระสมเด็จก็คงจะ เรียบตึงอย่างนี้นะ เพราะว่าพ่อใหญ่มหานี่ก็ส่วนมากพระสมเด็จที่นำเสนอในช่องพ่อใหญ่มหาก็จะ ยุบย่นย่อแยกแตกร้าวรานนะ แต่ว่ามีเหมือนกัน หลายองค์เหมือนกันที่ผิวพรรณอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระสมเด็จที่มีผิวพรรณวันหน้าตึงอย่างเงี้ยเราก็อย่าคิดว่าจะไม่แท้นะ พี่ท่านนี้ท่านคงมีพระสมเด็จที่ผิวตึงนะลักษณะอย่างเงี้ย ดูดีๆนี่เหมือนกับเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนะเพื่อนๆนะเนี่ยเราดูหู ธรรมชาติไหมครับคลื่นแต่ละคลื่น เม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยมีจุดไหนที่บ่งบอกถึงว่า ถึงว่าไม่เป็นธรรมชาตินะ อย่างเงี้ย แล้วมวลสารดูที่เขาแตกยุบ พระโรงงานนะพระฝีมือ ดูแล้วมันดูง่ายนะเพื่อนๆดูง่าย นะดูง่าย เรียบตึงโทนสีลักษณะแบบเดียวกันเลยครับมาเลย แต่พระแท้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเราจะเห็นคราบแคลไซต์ขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับส่องดูประกายแวบวาวเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับแคลไซต์อนาคตในนี้เม็ดแดง เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆที่มาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆถ้าเพื่อนๆมีลักษณะพระสมเด็จที่มีเนื้อหา อย่างนี้แล้วเนี่ยเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับเรา อย่าปล่อย ให้หลุดมือนะครับ เราเก็บรักษาไว้ให้ดี นะครับ เห็นไหม ความงาม ถ้าเพื่อนๆมีลักษณะอย่างนี้นี้ก็เอามาเปรียบเทียบได้นะครับเป็นองค์ครูของเราได้เนี่ยเนื้อด้านในมันวาวหนึกนุ่มเลยนะครับนี่ ดมเนี่ยไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นเรซินกลิ่นปูนกลิ่นกาวตามที่คนที่เขาไม่รู้พูดนะ ดมเนี่ยเป็นเหมือนกับเวลาเราดมกล้วยหอมนะกล้วยหอม หรือว่าข้าวอ่ะ เวลา ข้าวใหม่อ่ะจะมีกลิ่นหอมข้าวใหม่เพื่อนๆนะ นั่นแหละ เวลาเราเอาข้าวใหม่มาหุงกินข้าวอย่างนั้นเลย ยิ่งมาเจอกับ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห เนี่ยเนื้อก็จะหนึกนุ่มแน่นแกร่งคลาสสิกมากนะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ จับนี่สามือเลยนะเพื่อนๆนี่นะ เพื่อนๆดูแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับโชคดีทุกท่าน นะครับสวัสดีครับ